บริษัทอีเดนคัลเลอร์ประเทศไทยจำกัดนะคะนำโดยคุณแตนชุติมาผู้บริหารบริษัทอีเดนคัลเลอร์ประเทศไทยจำกัด ร่วมกับคุณปุ้ยปิยาพรนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท TPN Global จำกัด ผู้ถือลิขสิทธิ์เวทีนางสาวไทย ร่วมเป็นผู้สนับสนุนการจัดประกวดนางสาวไทย 2567 ซึ่งได้จัดกิจกรรม Master Class นะคะ Never Say Oh Say Oh Gouri by Eden Color ไปเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์มาศไม้ประเสริฐนะคะรองคณบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนา และประธานผู้อำนวยการหลักสูตรบัณฑิตศึกษาวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และสาวกานต์ ชนนิกานต์นะคะนางสาวไทย 2566 ร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินในกิจกรรมดังกล่าว ณ วิทยาลัยการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้จัดให้มีกิจกรรมให้ผู้เข้าประกวดนะคะได้ร่วมสนุกชิงรางวัลซึ่งได้แก่ TikTok Challenge นะคะผิวสวยให้โลกจำชิงเงินรางวัล 30,000 บาท และถ่ายวิดีโอ Beauty and Pop นะคะเงินรางวัล 50,000 บาท และสายสะพาย Miss Gorgeous Guri นะคะในวันประกวดรอบตัดสินวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แตนชุติมาอัศนีรดากรค่ะ CEO Eden Colors Thailand ค่ะ ก็วันนี้ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทางฝั่งของพี่ปุ้ยนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณนะคะในฝั่งของอาจารย์มานะคะ ก็เป็นวันนี้เนี่ยเป็น Master Class นะคะของ Eden Colors นะคะ จัดร่วมกับนางสาวไทยค่ะ ก็วันนี้ต้องบอกว่ากิจกรรมเนี่ยเราก็มีการจัดในเรื่องของ Master Class ในเรื่องของตัว Products ของบริษัทนะคะซึ่งคอนเซปต์เนี่ยก็คือจะเป็น
ค่ะ
Product ที่ชื่อว่ากุรินะคะ กระตุ้นคอลลาเจนให้กับผิวหน้านะคะ โดยที่ทำให้ผิวหน้าเนี่ยผลิตคอลลาเจนขึ้นมาเอง โดยที่เรายังสวยในแบบฉบับของเราเองอยู่ ก็ตรงกับคอนเซปต์ของเวที
อันเนี้ย ใช่ อันเนี้ยน่าสนใจมาก เพราะว่าปัจจุบันนะคะแม่ปุ้ยดูข่าวเยอะมาก แล้วก็ได้เตือนกับน้องๆ ผู้เข้าประกวดทุกเวทีของเราว่า เอ้ย เวลาที่ใกล้ๆจะประกวดเนี่ย พวกเธอส่วนใหญ่เลยบางคนเนี่ย up คือไปฉีดเยอะมาก
อัพ
ฉีดจนมัน overdose หรือฉีดแบบ
อ๋อค่ะ
ถี่มาก
เกินโดสค่ะ
จนกระทั่งมันเกิดผลเสียกับผิวพรรณแล้วก็ใบหน้าของตัวเอง
เกิด side effect ตามมา
นะคะใช่ อย่างปีที่แล้วเนี่ยมีเลยค่ะว่ามีผู้เข้าประกวดคนหนึ่งสวยมากเลยขวัญใจแม่ปุ้ยเลยแต่ว่าก็พลาดไปอย่างน่าเสียดาย เพราะ Prelim Final เนี่ยเขายิ้มไม่ได้เลย คือยิ้ม
หน้าตึง
มันยิ้มไม่ได้เลยเขาก็ตายแล้วคุณแม่ทำไงดีหนูยิ้มไม่ได้บอกเอาแล้วฉันจะทำยังไงฉันก็ไม่ใช่หมอมันคือของบางอย่างเนี่ยถ้าฉีดเข้าไป ไป up มันมากเกินไปไป boost มันมากเกินไปมันมีผลเสีย ทีเนี้ยก่อนที่เราก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ คุณแตนที่ได้กรุณาเป็นสปอนเซอร์เป็น main sponsor เราก็คิดอยู่เหมือนกันนะว่า คุยกันนานมากจนเธอน่าจะรำคาญ เพราะว่าเราจะต้องถามว่าสิ่งที่จะมา สนับสนุนในเวทีหรือในบริษัทของเราเนี่ย ข้อเท็จจริงคืออะไร เพราะเราไม่สามารถพูดสมมุติว่ามันดีปกติ แล้วก็ต้องมาพูดว่าดีมาก หรือว่า มันมีอันตรายบ้าง แต่ต้องมาพูดบอกว่าไม่มีอันตรายเลย TPN ไม่น่าเสี่ยง คือมันเสี่ยงไม่ได้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่คุ้มนะคะ เพราะเราอยู่ตรงนี้แสงเข้ามาตรงนี้เนี่ยไม่คุ้ม ก็เลยมีการคุยกับคุณแตนจน แล้วก็แอบไปปรึกษาคุณหมอด้านความงามอีกหลายท่านไม่ขอเอ่ยชื่อ เขาก็ได้คุณหมอเหล่านั้นท่านก็บอกว่า อันเนี้ยคือดีจริงกอริเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะที่ดีจริงเนี่ย กอริเปรียบเสมือนตัวนำที่พอฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยมันทำให้ตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ไปสร้างคอลลาเจนในตัวของเราเอง ไม่ว่าจะอยู่ในวัยไหนก็ตาม นั่นหมายความว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดจากการ booster ด้วยตัวของตัวเอง
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องยอมรับว่า1นะครับในการทำให้เราดูเด็กอ่อนเยาว์เนี่ยมันมีการทั้งใช้สารของตัวเอง อย่างเช่นเกล็ดเลือดเอามาสกัดเนี่ยมันจะมี growth factor นะครับหรือบางครั้งอาจจะมี
อืม
growth ใครเคยได้ยิน growth hormone
อา
มันก็ยังเป็นสิ่งที่ร่างกายเราผลิตแต่ growth hormone นี่เราไม่ได้เอาของคนอื่นมาใส่นะมันเป็นสารเคมีที่เขาผลิตแล้วเหมือนของเรา กับการใช้สารที่ร่างกายเราไม่เคยมีนะครับซึ่งสารพวกนี้เนี่ยมีสารที่อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าปลอดภัยนะครับคือใช้ทางการแพทย์ได้ ปัจจุบันสารเหล่านี้ได้รับความนิยมมาก เพราะว่าใส่เข้าไปแล้วมันกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน
อืม
ซึ่งพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ของใหม่นะครับ มันมาจากไหมครับไหมที่เย็บแผลเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ไหมที่เย็บแผลเนี่ยมันมีไหมชนิดไหมละลาย ซึ่งพวกนี้เราจะเย็บในลำไส้เพราะว่าเราผ่าตัดลำไส้เย็บเสร็จปุ๊บเราให้หมอมาตัดแผลตัดไหมไม่ได้ไง
ไม่ได้แล้วเย็บแล้ว
มันต้องเป็นไหมละลาย ปรากฏว่าไอสารพวกนี้เนี่ยมันเอามาเป็นผงแล้วก็ทำเป็นของเหลว แล้วเมื่อฉีดเข้าไปแล้วมันกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นตัวที่เริ่มได้รับความนิยม
อืม
เพราะว่าเวลาอายุมากขึ้นนะครับอย่างตัวเองก็ยอมรับอายุมากขึ้นเนี่ยหน้าเนี่ยแก้ไขได้หมดนะ แต่ล่าสุดเนี่ยไปเที่ยวฝรั่งเศสน้องเขาบอกว่าเขาก็ไม่เชื่อหรอกว่าอายุเท่าไหร่เพราะดูหน้าเขาไม่เชื่อ
เออเออ
แต่พอเขาดูคอกับดูมือ <laughs> ครับ
<chuckles> โอเคเชื่อได้อะไรอย่างเงี้ย
กลับมาถึงปุ๊บไม่เชื่อเขารู้ว่าอายุมากแล้ว พอกลับมาปุ๊บไม่ได้เลยนะครับฉีดมือทันทีนะครับ เดี๋ยวมาดูก็ได้ครับมือเด็กอยู่นะครับนะ
โอ้นั่นหมายความว่าอาจารย์มาศคะการฉีดกอริเนี่ยมันไม่ได้ว่าพุ่งเข้าหน้าอย่างเดียว
ครับ
เรายังสามารถฉีดที่มือเราได้
ฉีดที่คอ
คอได้
เหี่ยวใช่คอเหี่ยวมือเหี่ยว
อ๋อ แต่นี่ไม่เหี่ยวนะคะฉีดไปแล้ว
ฉีดไปแล้ว ฉีดมาแล้ว
สนใจฉันก็เหี่ยวนะเธอ
จะเติมตรงไหนคะ
ฮะ น่าจะลงไปอาบเลย
เมื่อกี้ไปนั่งอินดิวอยู่ค่ะบอกว่า
โอเค
ใช่เพราะแม่ปุ้ยเป็นคนที่ไม่เคยฉีดอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียว
อ่า
ไม่ใช่ว่ากลัวอะไรนะคะเป็นโรคเวลามีอะไรเข็มเข็มอยู่ใกล้ๆเนี่ยจะแบบโอเวอร์จะกลัวแต่ว่าเนี่ยพยายามสอบถามกอริมาพอสมควรละชอบตรงที่ว่า
อ่า
เขาเป็นเหมือนเสมือนตัวนำที่เข้าไปทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดประสิทธิภาพในการผลักดันและก็เสริมสร้างตัวเองคอลลาเจนของตัวเองสร้างตัวเองฟูด้วยตัวเองมันไม่ได้เอาของแปลกปลอมมันอื่นอัดเข้าไป
จริงๆเนี่ยต้องบอกเลยว่านั่นเป็นที่มาที่ไปอย่างที่บอกว่าแน่นอนว่าเรามีนางสาวไทยแล้วเรามีตัวผลิตภัณฑ์เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จุดประสงค์ของบริษัทเนี่ยแน่นอนว่าเราอยากมาให้ความรู้ความเข้าใจกับ ลูกค้าทั่วไปด้วยนะคะในเรื่องของการที่จะเลือกใช้สินค้าแล้วก็เลือกใช้บริการคลินิกนะคะแล้วก็บวกกับเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะจากตัวของแตนเองในฐานะของ Importer นะคะแล้วก็จาก ในฐานะของมนุษย์คนหนึ่งที่ใช้บริการที่คลินิกความงาม
อืม
และก็จากแพทย์นะคะที่เป็น Certified นะคะคือคุณหมอที่มีความรู้นะคะโดยที่จะให้น้องๆเนี่ยค่ะ เป็นเหมือนตัวแทนของทุกๆคนนะคะมาร่วมกันทำเวิร์กช็อปนะคะแล้วก็น้องๆก็จะได้แบบได้แชร์นะคะในเรื่องของความรู้ความเข้าใจของตัวเองนะคะใน part แรกนะคะแล้วก็จะมี part ในเรื่องของ มันมีความรู้แล้วก็อยากให้สนุกด้วยแล้วก็จะมีในเรื่องของการทำกิจกรรม
ใช่
TikTok Challenge นะคะซึ่งจริงๆเนี่ยอยากจะให้ติดตามชมกันก็คือจะมีอะไรที่บันเทิงด้วยมีความรู้ด้วยนะคะและก็จะมีในเรื่องของสวยงามในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ
อืม ค่ะ ถูกต้อง
ซึ่งตรงนี้ก็คิดว่าอยากให้ติดตามกัน
จริงๆแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ขอเสริมนิดนึงนะครับว่าสวยอย่างเดียวไม่ได้นะครับเวทีนางสาวไทยใช่ไหมครับต้องงามอย่างมีคุณค่าดังนั้นที่น้องการเนี่ยไปเมื่อกี้ยังชมเขานะครับว่าที่น้องการเขาไปประกวดแล้วได้เนี่ยมันไม่ใช่ความงามอย่างเดียวมันต้องมีไหวพริบมีปฏิภาณและมีความสามารถรอบด้านดังนั้นคิดว่า
ใช่
challenge นี้เนี่ยจะทำให้เขาได้ทักษะแล้วก็ได้ฝึกฝนและเขาได้แสดงออกแล้วก็ได้พัฒนาการตัวเองให้มากขึ้น
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องจำเป็นมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเวทีการประกวดนางสาวไทยของเรานอกเหนือจากความงดงามแล้ว ไหวพริบปฏิภาณความรู้รอบตัวความฉลาดต้องมีจิตใจต้องดีก็อย่างที่บอกนะคะก็ตอบสนองกับคอนเซปต์ของสินค้าก็คือต้องไม่ปลอมปลอมไม่ได้นะคะปลอมปุ๊บตุ๊บทันที
จริงๆเรามีค่าขนมมีรางวัลเล็กๆน้อยๆให้กับน้องๆก็จะมีเป็นแบบเป็น
อ้าวเหรอคะโอ้
challenge นะคะที่เป็นกลุ่มให้น้องๆช่วยกันคิดแคมเปญนะคะเดี๋ยวจะมีอุบไว้ก่อนไม่บอกทั้งหมดไม่ spoil ไม่ spoil ฉีดไม่ได้ค่ะฉีดไม่ได้ค่ะ
ต้องฉีดในคลินิกแพทย์
ต้องไปทำในคลินิกเท่านั้นนะคะทุกๆท่านทำในคอนโดก็ไม่ได้นะคะ
ใช่
วันนี้ก็จะมีในเรื่องของตัว challenge อย่างที่บอกว่าน้องๆจะได้ใช้ไหวพริบเป็นการชิมลางก่อนขึ้นเวทีด้วยนะคะแล้วก็ทำกิจกรรมวิดีโอ
ถูกต้อง
TikTok สนุกๆกันนะคะก็จะเป็นใน part ของ part นี้ขออนุญาตขายของนิดนึงนะคะเราจะมีเพจในเรื่องของการให้ความรู้ความเข้าใจกับ คนไข้ทั่วไปนะคะชื่อ IG ก็คือ Eden Colors Thailand นะคะ อันเนี้ยสามารถเข้าไปถามได้ แต่ด้วยความที่เราเป็นผู้นำเข้าเราไม่ได้จัดจำหน่ายตรงให้กับ คนไข้ที่ไปใช้บริการ
ประชาชน
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ที่เราออกมาเนี่ยเราออกมาให้ความรู้ แล้วก็ให้ตระหนักถึงความปลอดภัย แล้วก็ให้การใช้สินค้าที่ถูกต้องอย่างที่บอกอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยสามารถที่จะ inbox หรือเดินเข้าไปสอบถามคลินิกชั้นนำได้เลย คือถ้าจะเห็นเนี่ยจะมีเห็นรูปหน้าของ brand ambassador ของเรา หรือที่เขียนว่าโกริ ก็ไปถามเลยว่าโอเคสินค้าเป็นยังไงอะไรยังไง แล้วคุณหมอเนี่ยจะให้ความรู้ เพราะว่า product แต่ละตัวเนี่ยและคนไข้แต่ละคนเนี่ย เราคุณหมออาจจะให้การรักษาที่ไม่เหมือนกันถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
อันนี้ต้องปรึกษาแพทย์
อันนี้ก็ต้อง ใช
ใช่
่
นะใครที่บอกว่าหิ้วกระเป๋าไปแล้วฉีดได้เลยห้ามเด็ดขาดนะคะอันตรายมากไอ้นะยิ้มยิ้มทำบ่อยแล้วสิ เนี่ยยิ้มอย่างเงี้ยทำบ่อย
เอ๊ะ รู้สึกเหมือนมีคนร้อนตัว
ไม่ได้นะคะอันตรายมากเพราะว่าวันนี้
<laughs> รู้สึกตอนนี้มีพลังร้อนเยอะนะคะ
รู้สึกว่าไม่ต้องใครนะคะแถวๆนี้นะคะสื่อแถวๆนี้ยิ้มเล็กยิ้มน้อยมันอันตราย
ก็ได้ถ้าสนใจก็ติดตามได้ที่เพจค่ะ
ค่ะ
หรือว่าคลินิกชั้นนำได้เลย หรือจริงๆ
ได้เลยค่ะ
แอบป้ายยาค่ะ ก็ของอาจารย์ก็มีสอน <laughs> นักเรียนแพทย์อยู่
เราสอนอยู่ใช่
มี
อาจารย์
ครับ
สอน
สอนนักเรียนแพทย์ด้วย
ใช่อาจารย์สอนเรื่อง anti aging
ใช่ครับแล้วก็มีหลักสูตรความงามด้วยครับเรามีสอง
ใช่
ใช่
หลักสูตรครับ
ใช
ใช่
่
เป็นเรื่องที่ดีมากๆ
มีในเรื่องของตัว เป็นวิธีการบาร์โค้ดอยู่เอาเป็นว่าเอาอย่างนี้ค่ะ
บาร์โค้ดเนาะ
ตัวสมมติถ้าใช้ตัวโกริใช่ไหมคะ เวลาที่เข้าไปใช้บริการที่คลินิกเนี่ย เราจะมีเป็นตัว lot number อยู่นะคะ จริงๆแนะนำว่า 1 คือให้คลินิกเปิดกล่องใหม่ให้ดูนะคะ อย่ามาแบบถือถาด syringe ขอกล่องเลยค่ะ แล้วจะมีตัวโฮโลแกรมที่เป็นสีทองนะคะ ปิดกล่องอยู่ เพราะฉะนั้นกล่องจะไม่สามารถเปิดได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ มีนักแสดงมาด้วยวันนี้
แล้วเวลาฉีดมันจิ้มไปที่หน้าเลยเหรอคะนี่อยากฉีดนะเนี่ยแต่ก็ยังกลัวเจ็บ
ค่ะก็เป็นเคสต่อไป
หมอมาทำ
อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ
อุ๊ยตาย
อันนี้อยากฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะว่า2 สติ๊กเกอร์
นี่ต้องมี
2 ตัวนี้จะไม่โดนเปิดออกนะคะ แล้วก็อันนี้จะเรียกว่า hidden tag นะคะ เราสามารถโหลดได้ เดี๋ยวจะมีตรงหน้าเว็บไซต์ของบริษัทนะคะ ก็คือโหลดปุ๊บ สแกนปุ๊บมันจะขึ้น QR code เลยนะคะ
อืม
กับอีกอันนึงพอเปิดกล่องข้างในเนี่ยจะเจอ lot number คุณหมอเนี่ยเขาจะเก็บเอาไว้ที่คลินิก1อัน แล้วเราเนี่ยเอาเก็บกลับบ้านด้วย เพราะเวลาที่สมมติอาจเกิดอาการที่เราไม่คาดฝัน แต่ต้องบอกว่า product ทุกตัวเนี่ยเขาทำออกมาเพื่อความปลอดภัยละค่ะแต่บางครั้งคนไข้แต่ละคนถูกไหมคะอาจารย์
ใช่
อืม
reaction อาจจะไม่เหมือนกัน
อืม
ก็อยากให้เก็บ lot number เอาไว้ที่ตัวเอง หากถ้าเกิดเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์เนี่ย เราสามารถที่จะเช็คล็อตอันเนี้ยกับที่คลินิก
มันจะได้เทียบได้
แล้วทางคลินิกเนี่ยแจ้งมาที่บริษัท บริษัทจะ report ไปที่โรงงานที่ต่างประเทศนะคะ
ค่ะอันนี้ก็คือนำเข้าทั้งหมด
ใช่
ค่ะ
ก็ยังไงก็ฝากตรงนี้ประชาสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะคะ
ก็อย่างน้อยๆพี่ปุ้ยว่าก็ได้ความรู้นะเป็นความรู้ที่เกี่ยวกับความงามของตัวเองว่าอันที่หนึ่งคือเด็กๆหลายคนเนี่ยรู้เลยก่อนที่จะมาถึงเวทีใหญ่เนี่ยเขาผ่านเวทีเล็กเวทีน้อยมาแล้วบางทีก็เสี่ยงอ่ะ ฟังจากเด็กๆเล่าเองบอกเธอเธออย่าทำอย่างนั้น นี่เธอมาหาฉันนะฉันเอาน้ำเลยจิ้มให้เธอเธอก็รับเลยเหรอไม่ได้นะ ก็คือจะมีบอกเด็กๆว่าอย่าเด็ดขาด เพราะว่าต้องเข้าใจว่าเส้นทางของน้องๆก่อนที่จะมายืนอยู่ในเวทีใหญ่อย่างเงี้ยเขาเก่งมากเลยอ่ะเขาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านการต่อสู้ผ่านอะไรมาเยอะมาก ใช่ว่าจะมีคนสนับสนุนทุกคน เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องๆจะได้ในวันนี้คือความรู้ในเรื่องของ เวชสำอาง แล้วก็ความรู้เรื่องของการที่จะดูแลตัวเองอย่างไร ให้มันสวยอย่างปลอดภัย และที่สำคัญก็คือสวยในแบบฉบับที่ตัวเองเป็น อันนี้สำคัญ
ใช่
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Eden Color นะคะ เว็บไซต์ edencolor.co.th นะคะ และยังสามารถติดตามกิจกรรมของการประกวดนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ของนางสาวไทยได้เลยนะคะ